หลังจากที่กูเนี่ยได้ดูคลิปของเพื่อนสาวดิฉันนะคะ คุณเบนซ์คนนี้นะคะ กูก็เลยโทรเลยจ้ะ ฮัลโหลมึง กูถามเลยดิ อันเนี้ยเขาจ้างมึงรีวิวหรือว่ามึงซื้อมาใช้เองกันแน่ แล้วก็บอกว่ามึงกูซื้อมาใช้เอง เออ แล้วมันใช้ดี กูก็เลยแบบมาทำคลิปรีวิว กูเลยบอกหรอ มันดีขนาดนั้นเลยหรอมันก็ว่าเอ้ยดีจริงๆอะไรเงี้ย และนี่คือผลหลังจากที่ฉันได้คุยกับมันนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ นางมีโปรโมชั่นก็คือ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท และที่เวอร์กว่านี้ อันนี้เวอร์มาก อันนี้เวอร์จนแบบจริงปะเนี่ย ซื้อสองแถมสามพันหนึ่งฉันก็เลยจัดเลยค่ะสองเซตสองพันได้มาสิบกระปุกนี้นะคะสุดแหละนี่กลิ่นหอมจัง เจอเลยแม่ อันนี้ก็เป็นกันแดดนะคะนี่พันหนึ่งร้อยบาทมาลองกันแดดต่อเลยนะคะอุ้ยหลอดสีสวยจัง เนื้อขาวๆเลย ไม่ผสมสีรองพื้นใดๆนะคะ นี่ อืม มันปรับให้เขาเรียกว่าสีหน้าของเรามันสว่างขึ้นนิดนึงอะเธอ หน้าดูสดใสขึ้นอะ อ่ะแล้วมาดูกันนะคะว่าอีกเก้าวันเนี่ยหน้าฉันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ แล้วก็ใครสนใจนะคะตอนนี้เขามีโปรปังๆจ้า